การที่จะไปประจักษ์หรือว่าจะไป ดับกิเลส โดยเป็นเรา แต่ต้องรู้ว่าขณะนี้ค่ะ รู้อะไรบ้างและยังไม่รู้อะไรบ้าง แล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น
ครับ สติที่จะระลึกรู้สภาวะธรรมต่อเป็นอย่างไรครับ
ถ้าจะพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดเนี่ยก็คงยาก เพราะสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นให้รู้นะคะ แต่จะรู้ได้ว่าขณะนี้ค่ะ ทางตาเนี่ยมีสิ่งที่กำลังปรากฏ แต่สติไม่ได้ระลึกที่จะเข้าใจว่าขณะนี้สิ่งที่ปรากฏน่ะเป็นของจริงอย่างหนึ่งแน่นอนนะคะ แล้วก็เพียงปรากฏ อย่างไหนจะถูกคะ คือเข้าใจถูกว่าสิ่งนี้เป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่ง ซึ่งปรากฏเมื่อกระทบจักขุปสาทะ กับไปเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นคนไม่เกิดดับ เป็นสิ่งของต่างๆที่ยั่งยืน อย่างไหนจะถูก เนี่ยค่ะ เริ่มที่จะรู้ว่าเรามีความเห็นผิดนะคะ ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงของสภาพธรรมะ ซึ่งต้องอาศัยการฟังแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น จึงจะค่อยๆ มีเหตุปัจจัยที่จะทำให้สติสัมปชัญญะรู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะ ซึ่งความจริงเป็นปกติมากเลยนะคะ อย่างแข็งเนี่ยค่ะ ธรรมดาเนี่ย เวลาที่ศึกษาธรรมะจะทราบว่าทางใจเนี่ยจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากทางตาหูจมูกลิ้นกาย พร้อมกันทันทีเกือบจะกล่าวได้ว่าทันที เพราะเหตุว่าไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ เพราะฉะนั้นไม่มีเราเป็นตัวไปทำสติ แต่ว่าจะรู้ว่าขณะที่กำลังมีสิ่งนั้นปรากฏแล้วรู้นั่นคือสติ ค่อยๆเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าพอเข้าใจอย่างนี้นะคะ ก็จะมีการระลึกได้รู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะ แล้วก็เข้าใจถูกต้องได้ทันที
ยังไงฮะ
ค่ะ คงไม่ใช่เฉพาะชื่อที่เขียนต่างกันนะคะ แต่ว่าลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นขันธ์ก็คือว่ารูปประขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ได้แก่ปรมัตถธรรม ซึ่งเป็นจิตเจตสิกรูปนะคะ อย่างรูปเนี่ยค่ะไม่ได้มีรูปเดียวเลย มีใครมีรูปเดียวบ้างคะ เสียง กี่เสียงคะเวลานี้ เสียงเดียวหรือว่าหลายเสียง ที่ตัวนี่นะคะ ถ้าจะกระทบสัมผัสเนี่ย บางส่วนจะหยาบกว่าบางส่วน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าที่ทรงแสดงว่าขันธ์หมายความถึงสภาพที่มีจริงเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นและดับไป เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสิ่งที่เกิดดับขันธ์ที่ดับไปแล้วเนี่ยก็เป็นอดีต ขันธ์ที่ยังไม่เกิดก็เป็นอนาคตนะคะ แต่ก็มีเหตุปัจจัยก็ต้องเกิด และขันธ์ที่กำลังปรากฏในขณะนี้ก็เป็นปัจจุบัน นี่ก็แสดงเห็นว่าต้องสอดคล้องกันหมดตั้งแต่คำแรกนะคะ คือสิ่งใดก็ตามที่มีปัจจัยเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องดับ เพราะฉะนั้นรูปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความรู้สึก ไม่มีใครที่มีความรู้สึกอย่างเดียวได้ตลอดวันใช่ไหมคะจริงๆแล้วความรู้สึกเกิดกับจิตก็ดับพร้อมจิตเร็วมากเพราะฉะนั้นแม้แต่ความรู้สึกเนี่ยค่ะก็หลากหลายมากมายเพราะฉะนั้นที่แสดงขันธ์โดยนัยยะต่างๆก็คือว่าที่หยาบก็มีที่ละเอียดก็มีแต่จะรู้ได้นะคะในลักษณะของขันธ์นั้นๆเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดแล้วก็รู้ตรงลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นธรรมะที่มีจริงนะคะไม่ใช่เพียงฟังนะคะแต่ฟังเข้าใจและประพฤติตามคืออบรมให้เกิดปัญญาที่สามารถประจักษ์แจ้งความจริงของสภาพธรรมะนั้นมิฉะนั้นการฟังก็สูญเปล่านะคะชาติหนึ่งชาติหนึ่งฟังไว้ก็เข้าใจแล้วก็หมดไปเพียงเรื่องราวแต่ถ้าสามารถที่จะรู้ว่าสิ่งที่กำลังฟังในขณะนี้เป็นสิ่งที่มีจริงทุกขณะ สามารถที่จะรู้จริงๆได้ทุกขณะยิ่งฟังยิ่งเข้าใจยิ่งรู้ได้อันนั้นก็จะเป็นประโยชน์นะคะแม้แต่คำว่าขันธ์เนี่ยก็ไม่ต้องไปนั่งจำเพียงชื่อหรือว่าคำอธิบายของขันธ์ว่าขันธ์ได้แก่อะไรสามารถจำแนกเป็นอะไรได้บ้างแต่ว่าลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดดับนั่นแหละคือขันธ์แล้วก็มีความหลากหลายซึ่งจะไม่เหมือนกันเลย ความรู้สึกเมื่อวานนี้นะคะจะเป็นความรู้สึกอทุกขมสุขคือไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆหรือว่าความรู้สึกเป็นสุขหรือว่าความรู้สึกเป็นทุกข์เมื่อวานนี้กับวันนี้แม้ว่าจะเป็นความรู้สึกประเภทเดียวกันนะคะแต่ความยิ่งหย่อนก็ต้องต่างกัน นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกนะคะที่เกิดกับกุศลจิตต่างกับอกุศลจิตเป็นต้นนะคะแล้วก็ยังความรู้สึกอีกมากมายสำหรับแต่ละสัตว์แต่ละชีวิตในโลกนี้นี่ก็แสดงเห็นว่าถ้าเข้าใจอย่างนี้เราจะไม่เข้าใจขันธ์ได้ไหมคะ ถ้าเข้าใจนามธรรมรูปธรรมก็เข้าใจขันธ์เพราะเหตุว่านามธรรมและรูปธรรมที่เกิดดับนั่นแหละเป็นขันธ์ เพียงแต่ว่าเราได้ยินชื่อขันธ์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรแต่ความจริงก็คือสภาพธรรมะที่มีหลากหลายนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าจะกล่าวโดยปรมัตถธรรมคือจิตเจตสิกรูป แต่เวลาที่กล่าวถึงคำว่าอายตนะต้องหมายความว่าขณะนั้นสภาพธรรมะนั้นต้องมีที่นั่นแล้วยังไม่ดับ เช่นขณะที่เห็นเนี่ยค่ะต้องมีจักขุปสาทะเกิดนะคะมิฉะนั้นจะไม่กระทบกับสิ่งที่ปรากฏทางตา และสิ่งที่ปรากฏทางตาต้องยังไม่ดับจึงกระทบกับจักขุปสาทะเพราะฉะนั้นทั้งจักขุปสาทะและ สิ่งที่กระทบที่ปรากฏเป็นอายตนะ ตาเป็นอายตนะเมื่อไหร่ เมื่ออยู่ตรงนั้นที่มีรูปกระทบแล้วมีจิตเห็นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขณะนั้นมีสภาพธรรมะอะไรนะคะตรงนั้นทั้งหมดเป็นอายตนะ
เป็นอย่างไรครับผม
ค่ะ ความหมายหนึ่งของภิกษุคือผู้เห็นภัยในสังสารวัฏนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ฟังพระธรรมวันนี้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเห็นโทษของกิเลส แล้วก็รู้ว่าตัวเองมีกิเลส แล้วก็รู้ตัวเองว่าไม่รู้จึงฟัง เพราะว่าถ้ารู้แล้วนี่ก็ไม่ต้องฟังเลยใช่ไหมคะ แต่เพราะเหตุว่ารู้ว่าไม่รู้แน่นอน โดยเฉพาะพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเนี่ยค่ะ ใครจะรู้ ถ้าไม่ฟังก็เป็นไปไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าต้องเป็นสาวกนะคะ คือผู้ฟังเมื่อไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยค่ะ ก็คือความเห็นถูก ความเข้าใจถูก ก็ต้องคิดว่าก่อนฟังเนี่ยมีไหม ก่อนฟังพระธรรมเนี่ย เรามีความเห็นถูก เรามีความเข้าใจถูกหรือเปล่า ถ้าเห็นถูกเข้าใจถูกแล้วก็ไม่ต้องฟังอีก ใช่ไหมคะ นี่ก็แสดงเห็นว่าเราต้องยังไม่ได้มีความเห็นถูกต้องอย่างที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ คือไม่ใช่อย่างที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ให้เราได้ทราบว่าพระองค์ทรงตรัสรู้อะไร คือสภาพธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ เพราะฉะนั้นที่ว่าปัญญินทรีย์เนี่ยคือเมื่อไหร่ ขณะที่ทุกคนกำลังฟังเนี่ยมีความเข้าใจแน่นอนนะคะ มากน้อยแล้วแต่ แต่ว่าขณะใดก็ตามที่เข้าใจนะคะ ก็ไม่ใช่เราแต่เป็นความเห็นถูก เป็นสิ่งที่มีจริงนะคะ เป็นการที่สามารถเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง และรู้ว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย ก็คือเรื่องของสิ่งที่กำลังมีจริงในขณะนี้ เพราะฉะนั้นปัญญานี้จะเพิ่มขึ้น เมื่อมีความเข้าใจขึ้น เมื่อมีการฟังมากขึ้น ไตร่ตรองเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ปัญญินทรีย์ เพราะเหตุว่าถ้าจะเป็นอินทรีย์ก็คือต้องมีศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญา ที่ใช้คำว่าอินทรีย์ห้าเนี่ยนะคะ แสดงให้เห็นถึงปัญญาและศรัทธาและโสภณธรรมอีกระดับหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะเริ่มรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะเหตุว่าขณะนี้ค่ะ เราฟังเรื่องราวของจิตนะคะ ทุกคนมีจิต จิตเป็นสภาพรู้ จิตเป็นธาตุรู้ จิตเป็นอาการรู้ จิตเป็นลักษณะรู้แล้วแต่จะใช้คำอะไร เป็นธาตุ เป็นวิญญาณธาตุ เพราะเหตุว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของ เมื่อเกิดขึ้นขณะใดต้องรู้ เช่นในขณะนี้ที่กำลังเห็นนะคะ ถ้าฟังเข้าใจก็คือไม่ใช่เรา แต่ว่าเป็นสภาพของธาตุชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อเกิดแล้วก็ต้องรู้แจ้งลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ถ้าเป็นทางตาคือธาตุนี้กำลังเห็นสิ่งที่ปรากฏ ถ้าเป็นทางหูก็คือธาตุนี้กำลังได้ยินเสียงที่ปรากฏนี่คือการฟังและเริ่มเข้าใจ แต่ขณะนี้จิตก็เห็น จิตก็ได้ยิน แต่ว่ายังไม่ถึงลักษณะของจิตนะคะ ซึ่งกำลังเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ และถ้ารู้ว่าจิตเนี่ยค่ะ ไม่มีรูปร่างสีสันวรรณะใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ จิตมืดสนิทไหมคะ ลองคิดถึงสภาพซึ่งมืดสนิทแต่สิ่งที่ปรากฏที่จิตกำลังเห็นเนี่ยสว่าง เพราะฉะนั้นนี่ก็เริ่มเข้าใจแล้วนะคะความต่างกันของสภาพรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยค่ะเป็นสีสันวรรณะปรากฏแต่จิตซึ่งเป็นสภาพรู้เนี่ยกำลังเห็น รู้คือสามารถที่จะเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาเพราะฉะนั้นถ้าขณะใดนะคะที่สติ ถึงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นเพราะเหตุว่ามีการเข้าใจขณะนั้นทั้งศรัทธา วิริยะสมาธิและปัญญาเป็นอินทรีย์แต่ว่ายังไม่ใช่อินทรีย์ของพระโสดาบันและก็พระอริยบุคคล ยังเป็นเพียงการอบรมที่จะให้มีการสามารถที่จะรู้ถูกเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่ได้ยินได้ฟังเป็นการพิสูจน์ว่าธรรมะที่ทรงแสดงเนี่ยค่ะไม่ใช่เป็นโมฆะไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องการตรึกแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงและสามารถที่จะประจักษ์แจ้งได้ด้วย
ในขณะที่ฟังนะครับท่านอาจารย์ฟังอย่างไรถึงจะเกิดปัญญา
ค่ะที่จริงแล้วเนี่ยนะคะขณะที่ฟังเนี่ยค่ะ ฟังให้เข้าใจสิ่งที่กำลังได้ฟังอย่าไปคิดถึงเรื่องอื่น ถ้าพูดเรื่องจิต ก็ฟังนะคะเรื่องลักษณะของจิตและขณะนี้ก็มีจิตที่ให้พิสูจน์ว่าเป็นอย่างที่กล่าวหรือเปล่า เพราะเหตุว่ารูปไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยแต่ขณะนี้ค่ะขณะใดที่มีเห็น ขณะนั้นไม่ใช่คนตายไม่ใช่เพียงรูปนะคะแต่ต้องมีสภาพที่กำลังเห็น เพราะฉะนั้นในขณะที่ฟังก็คือให้เข้าใจสิ่งที่ได้ฟังไม่ว่าจะกล่าวถึงเรื่องอะไรทั้งหมดนะคะไม่คิดถึงเรื่องอื่นที่เคยอ่านหรือเคยฟังที่ไม่ใช่ในขณะที่กำลังฟัง ถ้าในขณะที่กำลังฟังก็คือพยายามฟังแล้วก็ไตร่ตรองเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังให้เข้าใจ
ในขณะนั้นนะที่เราฟังเนี่ย จะเป็นโอกาสใช่ไหมครับที่ว่าถ้า
กราบท่านอาจารย์นะคะ พระสูตรนั้นลึกซึ้งโดยอรรถะ พระอภิธรรมนั้นลึกซึ้งโดยสภาวะ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ได้กรุณาอธิบายคำว่าพระอภิธรรมลึกซึ้งโดยสภาวะก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงเนี่ยค่ะเราจะรู้ได้ว่ามีจริงก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นมีลักษณะปรากฏให้รู้ได้เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่าสภาวะคือธรรมะที่มีภาวะนะคะมีความเป็นหรือว่ามีลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆซึ่งตลอดชีวิตไม่เคยขาดเลย แต่เราไม่เคยรู้ค่ะว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่างเช่นขณะนี้นะคะที่เห็นเนี่ย มีสิ่งที่ปรากฏจริงๆทุกคนกำลังเห็นก็เป็นธรรมะเป็นสภาวธรรมมีลักษณะที่เป็นอย่างนี้นะคะที่จะปรากฏเมื่อกระทบกับจักขุปสาทะจึงปรากฏได้ หรือแม้จิตเห็นเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นสภาวะของจิตก็คือเป็นธรรมะที่เป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ เวลาที่เราใช้คำว่าธาตุเนี่ยนะคะไม่เคยคิดว่าเป็นของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะธาตุชนิดนี้มีจริงๆเป็นธาตุรู้ที่เมื่อเกิดขึ้นก็ต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏ ในขณะที่เห็นเป็นขณะหนึ่งนะคะซึ่งเป็นจิตซึ่งเป็นสภาพรู้เกิดขึ้นเห็น ในขณะที่ได้ยินขณะนี้ก็ไม่ใช่เราแต่เป็นจิต ที่เกิดขึ้นได้ยินเสียง นี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีลักษณะเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างซึ่งเคยยึดถือว่าเป็นเราแต่ความจริงก็คือสภาพธรรมะที่เมื่อมีปัจจัยก็เกิดและก็ดับ ลึกซึ้งไหมคะ กว่าจะรู้ได้ค่ะว่าไม่ใช่เรา เข้าใจถูกนะคะ การที่เราเริ่มเข้าใจสภาพธรรมะเนี่ยค่ะยิ่งฟังยิ่งไตร่ตรองยิ่งเห็นว่าไม่สามารถที่จะหมดการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราเนี่ยได้โดยง่ายนะคะอย่างที่ท่านผู้หนึ่งท่านถามว่านะคะเราจะรู้แจ้งการเกิดดับของสภาพธรรมะได้อย่างไรนะคะ เรารู้ไม่ได้แน่ค่ะแต่ต้องเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตราบใดที่ยังมีเรายังไม่มีความเห็นถูกนะคะว่าเป็นธรรมะไม่สามารถที่จะประจักษ์การเกิดดับของสภาพธรรมะซึ่งเกิดแล้วดับจริงๆในขณะนี้เพราะว่ามีผู้ที่ตรัสรู้แล้วประจักษ์แล้วและก็ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมแล้วด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงนะคะก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้เข้าใจได้แต่ไม่ใช่ด้วยความเป็นเรา แม้แต่ในขณะที่กำลังฟังเนี่ยค่ะฟังเรื่องราวของสภาพธรรมะทั้งหมดนะคะแต่ก็ยังเป็นเราฟัง จนกว่าจะถึงขณะที่เริ่มที่จะมีการระลึกคือรู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งขณะนี้เป็นธรรมะนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะกำลังฟังเรื่องราวของธรรมะนั่นเองนะคะเริ่มเข้าใจทีละนิดทีละหน่อยแต่ก็ยังเป็นเราที่เข้าใจอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าด้วยความเป็นเราก็สามารถจะไปประจักษ์ความจริงของสภาพธรรมะได้แต่ต้องเป็นปัญญาซึ่งละเอียดด้วย ถ้าฟังดูเมื่อกี้นี้ค่ะโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองนะคะ ไม่ใช่เก้าไม่ใช่สิบแต่ว่ามากและก็ยากด้วยเพราะเหตุว่าถ้ามีความเป็นเราที่พยายามจะรู้ขณะนั้นก็ยังคงยึดถือสภาพธรรมะในขณะนั้นว่าเป็นเรา และถ้าคิดว่าสามารถจะทำได้ ขณะนั้นก็ยิ่งเป็นเราที่ ไม่ได้เข้าใจเลยว่าความจริงแล้วไม่มีเรา บางคนก็คิดว่าต้องทำ แต่เพราะเหตุว่าไม่เข้าใจปัจจัยไม่เข้าใจการเกิดขึ้นของสภาพธรรมะเช่นถ้ามีคนถามหรือบอกว่าเขาทำได้หรือว่าจะต้องทำเนี่ยนะคะก็ขอถามว่าขณะนี้ค่ะจะทำอะไร คำพูดทุกคำเนี่ยต้องพิสูจน์ได้นะคะว่าถูกหรือผิดมีเหตุผลหรือไม่ถ้าใครคิดว่าจะทำอะไรได้เนี่ยก็ขอถามว่าขณะนี้จะทำอะไร มีใครจะทำอะไรได้ไหมคะ สภาพธรรมะเกิดแล้ว ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องรู้ว่าสภาพธรรมะเกิดแล้วจึงปรากฏ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราจะไปทำอะไรเลยทั้งสิ้น แม้แต่ความเพียรหรือวิริยะนะคะ ก็คือความเพียรเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ให้ถูกต้อง ค่อยๆเข้าใจขึ้น แต่ว่าไม่ใช่จะไปทำ แต่ว่าสิ่งที่มีปรากฏทั้งหมดเนี่ยค่ะ เกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัย แม้แต่ความคิดนึกของแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเกิดขึ้นตามการสั่งสมของแต่ละคนที่มีประสบการณ์ต่างๆกัน ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นไม่ใช่มีอัตตาที่จะทำ แต่ว่าทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีธรรมะสักอย่างเดียวนะคะ ที่จะเกิดได้โดยไม่มีเหตุปัจจัย ถ้าประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจ จะไม่ให้ ตัวรูปเองไม่รู้ว่ารูปเนี่ยสูงต่ำดำขาวยังไงนะคะ สีสันวรรณะยังไง แต่ว่าโลภะความติดข้องในรูปเรา หรือว่ารูปของเราเนี่ยมีใครบ้างที่ไม่มีคะ ตั้งแต่เช้าตื่นมาหรือว่าจะหลับไป ฟันของเราเนี่ยสะอาดหรือเปล่า เห็นไหมคะ ก็ยังมีความเป็นของเราในทุกสิ่งทุกอย่างที่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนรักที่สุดเนี่ยค่ะ ไม่พ้นจากสิ่งที่เป็นเรา หรือว่ารักเรานั่นเองนะคะ ขณะนั้นก็เป็นเราด้วยโลภะด้วยความติดข้อง เราด้วยมานะ ผู้ที่เป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี รู้แจ้งอริยสัจธรรมนะคะ ดับความเห็นผิด ดับความยินดีพอใจในรูปในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ ไม่มีความขุ่นใจเลยนะคะ ดับโทสะเป็นสมุจเฉทไม่เกิดเลย แต่ยังมีมานะ ความสำคัญตน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะ เราเวลาที่ใหญ่มาก หรืออาจจะเล็กที่สุดนะคะ ก็ยังเป็นเรา ก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ค่ะว่าสภาพธรรมะที่ปรากฏให้เราเห็นบ้างนะคะ ตัวใหญ่บ้าง ตัวเล็กตัวน้อยบ้างเนี่ย จริงๆละลึกมาก แล้วก็ละเอียดมาก แล้วก็ต้องอาศัยปัญญาที่จะดับได้เนี่ยตามลำดับขั้น ซึ่งแม้ว่าจะเป็นพระโสดาบันแล้วนะคะ ก็ยังมีมานะ มีความสำคัญตน ต้องถึงความเป็นพระอรหันต์เนี่ยค่ะ ถึงจะดับกิเลสหมดนะคะ แม้มานะก็ไม่มีเลย นี่ก็เราด้วยมานะนะคะ และเราด้วยทิฏฐิด้วยการเห็นผิดคิดว่าเราเนี่ยค่ะ เกิดมาเนี่ยเที่ยงเป็นเราทั้งหมดเลย ตั้งแต่เด็กมาจนกระทั่งขณะนี้ก็เป็นเราจนกระทั่งตายไป ก็ยังคงเป็นเราอยู่ นั่นก็ได้ความที่ไม่เคยรู้เลยนะคะ ว่าแท้ที่จริงแล้วที่ เข้าใจว่าเป็นเราเนี่ย ก็คือสภาพธรรมะนั่นเองที่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีสภาพธรรมะใดๆเกิดเลย จะมีเราแต่ที่ไหน เราก็ไม่มี แต่ว่าเมื่อมีสภาพธรรมะแล้วไม่รู้นะคะ ก็เข้าใจว่าสภาพธรรมะนั้นเป็นเรา ก็เห็นผิดยึดถือว่าเป็นตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล
ทีนี้มีคำพูดบอกว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่เราตอนนี้เข้าใจแล้วว่าเป็นเราด้วยตัณหาด้วยมานะด้วยทิฏฐิตอนนี้ไอ้เขาเนี่ยอาจารย์ ไม่ใช่เขาทำไงจะระลึกได้
ค่ะถ้ามีเรามีเขาไหมคะ ถ้าไม่มีเราจะมีเขาไหม
ไอ้เขานี่สำคัญนะอาจารย์เพราะถ้าเผื่อมีเขาเมื่อไหร่มันผูกพันเมื่อนั้น
เขาสำคัญเพราะเราสำคัญต่างหากค่ะ ที่เขาสำคัญนั้นเพราะเราสำคัญ
คือพอเราเนี่ยเราพอจะระลึกได้ว่ามันไม่ใช่เรานะสติ